ถ้าเราท่านทั้งหลายได้ ประกอบ ภารกิจหรือว่าประกอบ กิจการงานที่ เอื้อ ในการ ที่จะทำให้ บ้านเมืองนี้ มีความเจริญรุ่งเรือง เหมือนกับ นักกีฬา ที่กำลังแข่งขันกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาอะไรก็ตาม ที่ต้องอาศัย ความสามารถ อาศัย สติปัญญากำลังเรี่ยวแรง คือชนะกันเพียงเสี้ยววินาที เสี้ยวนาที การชนะกัน แบบนี้เขาเรียกว่า ชนะด้วย ความเป็นผู้ที่มีโชคช่วย หรือเรียก ในใน ผู้ที่มีบุญก็เรียกว่า เป็นผู้ที่มีบุญช่วย การประกอบ จิต ทุกอย่างก็ถือว่าเราเตรียมการ เตรียมกิจกรรมเตรียมอะไรทุกอย่างมาครบแล้ว เหมือนกับนักกีฬาที่ เอาชนะกันเพียงเสี้ยววินาที ก็ฝึกฝน ทั้งร่างกายทั้งจิตใจฝึกฝน แพ้บ้างชนะบ้าง ตลอดระยะ เวลาที่ ฝึกฝนอบรมผ่านมา แล้วก็มาถึงวัน แห่งการชิงชัยชนะ โดยสายตาของเราก็มองว่า คนนั้นคนนี้น่าจะชนะ แต่บางที มันเหมือนกับ กำลัง หรือเรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายของผู้ที่มีกำลังใจสูงส่ง หรือมีบุญหนุนส่ง ก็เลยชนะกันเพียงเสี้ยวนาที เสี้ยววินาที สามนาทีบ้าง สามวินาทีบ้าง นี่คือชัยชนะของ ของผู้ที่แข่งขันกีฬา ผู้ที่แข่งขันทำการแข่งขัน ฝึกซ้อมกันมายาวนาน ได้รับชัยชนะ ชิตังเม เส้นทางที่ท่านทั้งหลาย ได้ประกอบ กิจอันเป็นความดี อันเป็นบุญกุศล ท่านทำมาด้วยความยากลำบาก สุขบ้างทุกข์บ้าง พอถึงวันเส้นใส ก็ให้นึกถึงบุญ นึกถึงกำลังใจ เฮือกสุดท้าย นึกถึง บุญทุกๆอย่าง ความดีทุกๆอย่างที่เราได้ทำมา ให้เป็นภาพของความดีที่เราทำ ที่เราสั่งสมมา เราก็จะชนะ ชนะอุปสรรคทั้งหลาย ชนะ ถึง สู้กัน จนถึงฎีกาถึงสุดท้ายเนี่ยก็ยังชนะ ก็ถือว่าชนะกันด้วยบุญ ด้วยบารมี ด้วยคุณงามความดี